สวัสดีครับ เมื่อนี้ตาแก้วพามาเลาะเบิงหน้า หลังจากห่างหน้าไปโดนเติบครับ นี่หน้าตาแก้วตาแก้วมัก จูดปลายูค่าครับปลายูค่าอยู่ในหน้าตาแก้ว จริงอะ แตะกอนตาแก้วปลูกไม้ยูค่าอยู่ ตามคันหน้า มันงำเข่าครับบาดนี่ใบมัน โลนลง ใบมันเป็นน้ำมัน มันเป็นจังไดวะเนี่ยมันเขาว่างามครับ ไอ้ใบยูคาเนี่ยบ่คักเด้อพี่น้องเลย ผมปลูกใส่คันหน้าผม แล้วก็ไอ้ขอบคันหน้าที่มีต้นยูคานะมันดูดกินเบิดน้ำเคยหลายๆแล้วมันเป็นกลายเป็นน้ำแห้งน้ำมันนี่ โอ้บ่คักผมเลยขายครับขายก็ได้ จักพันได้ประมาณ 4,000 กว่า 5,000 นี่แหละครับ แต่นี่ตะแก้วเลยมาจูดครับมาจูด งามันที่หลงเหลือจากเขาบ่เอาอะครับ แต่นี่ตะแก้วก็เลย เตรียมครับเตรียมจักหน่อยก็ย่ามเฮ็ดหน้าแล้ว มีซาหน่อยไปสูบน้ำ เห็นบุนี่สาหน่อยก็ดีใส่บุนี่ นี่ครับสาหน่อยโอ้หน่อไม้ตัวนี่ โอ้หน่อไม้หวานตะแก้วตัวนี่มันหลัก เกิดตัวนี้ ตัวนี้ครับภาพอาทิสั้น โอ้มันหลงจาก ตาคนด้วย เหลืออยู่ มันหลงจากตาคนครับนี่ ที่จริงมันบ่เหลือเต้นอยู่ข้างทาง พี่น้องเลย หน่อไม้ โอ้หน่อไม้หวานดอก นี่ครับหน่อไม้ โอ้สองสามหน่ออยู่พี่น้องเลย บ่เสียเที่ยวตัวนี่ โทษเด้อครับ ลงเหลือจากตาคนครับ หลายหน่อเติบเพื่อน สูบเสื้อได้ น้ำไม้ไป ต้มกิน กับแจวแล้วนี่ น้ำไม้หวานแกงกับบ่แซ่บแล้วครับเขาเอาไว้สำหรับต้ม ได้อีกสองสามหนอ โอ้ฝนตกวังหันช่วงวังหันฝนเลย มันเหลือ <laughs> เหลือจากตาพี่น้องเตือนเลย โทษเด้อครับ เกี่ยวไปเอาก่อน นี่ครับหน่อหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง หลายนอเติบอยู่ ไปต้มครับต้มกินกับแจ่ว มาหน้า ผลพ่อยได้ เป็นน้ำไม้ต้ม เกือบโบมาตัวนี้ เอา ครับขอบคุณเด้อครับที่เขาชมเขาติดตามตะแก้ว นี่ยังกะ คอมเมนต์มาเลยครับทางล่างนี่ละ ขอบคุณหลายๆครับ FC ก็คือผู้มีพระคุณนะครับ ถ้าบ่มี FC กับบ่มีผมในมือนี่คือว่าล่ะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ